รายได้รัฐก็ไม่มีแล้วทุกคนก็ ต้องการการบริการสาธารณะที่ที่ดีกว่าเดิมมันไปไม่ได้หรอกครับมันต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนนะเราสร้างความมีเสถียรภาพสร้างความน่าอยู่น่าลงทุนให้กับประเทศสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ผลิตคนมาให้มันรองรับ สิ่งที่ตลาดต้องการแรงงานต้องการทำนองเนี้ยก็ได้สั่งการไปหมดแล้วทุกกระทรวงก็รับไปนโยบายนะครับวันนี้ที่บอกว่าน้ำมันเอาน้ำมันเข้ามาเป็นน้ำมันดิบเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ่านหินลิกไนท์นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก๊าซธรรมชาติ ยี่สิบ น้ำมันสำเร็จรูป สิบเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไฟฟ้านี่คือซื้อไฟฟ้าเขาเข้ามานะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขของสัดส่วนการนำเข้าพลังงาน นะอาจจะบอกว่าไอ้ก๊าซ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไปใช้อะไรบ้างวันนี้ไปใช้ในสิ่งที่ อาจจะไม่จำเป็นหรือราคามันบิดเบือนมันก็ทำให้ใช้มากขึ้นนะเอาไปเผาสร้างโรงสร้างพลังงานไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างโรงไฟฟ้ามันต้องปรับเปลี่ยนทั้งหมดอะสัดส่วนการใช้พลังงานโรงไฟฟ้าจะต้องมีแก๊สมีลมมีแสงแดดมีอะไรไงตอนนี้ก็ทุกอย่างทำแผนพลังงานใหม่หมดแล้วนะก็ต้องช่วยกันนะครับปริมาณก๊าซธรรมชาติปัจจุบันนั้นเราเคยผลิตได้เอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นำเข้า ยี่สิบ แต่อีกแปดปีข้างหน้าถ้าเราไม่มีการลงทุน ผมไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีอะไรเลยก็เดี๋ยวมันก็ขุดหาสำรวจไปมันก็เจอแต่ถ้าเราไม่มีการลงทุนล่วงหน้ามันไม่ทันการไงถึงแม้มันจะมีบางบ่อบางแหล่งมันยังอยู่แต่มันก็น้อยลงน้อยลงแล้วในระหว่างที่การลงทุนใหม่มันยังไม่เกิดแล้วเมื่อมันหมดอีกทีเนี่ย นะครับมันจะยังไงนะมันไม่ได้หมดพร้อมกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมันหมดก่อนก็ ก็หาทางสำรวจให้ได้กลุ่มที่สองกำลังใกล้จะหมดอีกไม่กี่ปีแต่ต้องไปดูว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะหมดจากประเทศไทยเมื่อไหร่ไปหาข้อมูลให้ชัดเจนกันมานะครับก็ทำเข้าใจกันด้วยนะไม่งั้นเราต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาราคามันก็มันก็สูงมากกว่านี้อีกมันก็มีผลกระทบไปถึงการประกอบการการให้การบริการไฟฟ้า ประปาอะไรเพราะมันต้องใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งสิ้นไงนะใช้แก๊สวันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนโรงงานไฟฟ้าจากโรงงานใช้แก๊ส สร้างนะพลังงานไปหมุนมอเตอร์ generator อะไรเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยน อ่าเป็นจากก๊าซมาเป็นถ่านหินได้ไหม นะถ่านหินก็บอกว่ามีอันตรายก็ต้องไปหาว่าไอ้ถ่านหินไหนไม่มีอันตราย หรือวิธีการของโรงงานเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือมันมีตรงไหนที่มันทำให้ลดอันตรายลงไปได้แต่ถ้าไม่อะไรก็ไม่ได้เลยทุกอย่างแล้วผมถามว่ามันจะเอาพลังงานมาจากไหนเอาไฟฟ้ามาจากไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะก็ช่วยไปคิดกันมาด้วยนะครับ สำหรับในการเจาะสำรวจปิโตรเลียมนั้นก็ตามข้อมูลพื้นฐานก็พอมีอยู่นะครับพอพอทราบได้จากดาวเทียมจากเครื่องมือสำรวจบ้างแต่เจาะไปจะลึกขนาดไหนไม่รู้จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องเสี่ยงกันเอาเองนะภาคเอกชนก็ต้องเสี่ยงนะรัฐก็หาวิธีการที่เหมาะสม ว่าจะเสี่ยงด้วยหรือเปล่าผลประโยชน์จะพอเพียงกันไหมก็ไปว่ากันมานะวันนี้ต้องเห็นใจว่ารัฐบาลต้องเดินหน้าเรื่องนี้ควบคู่ไปด้วยนะครับกระทรวงพลังงานเขาก็ต้องรับผิดชอบวันหน้าเดี๋ยวก็ พอไม่มีแก๊สมันก็จะโทษกลับมาที่นี่อีกเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นไม่ได้ก็ คิดว่าต้องรับผิดชอบด้วยกันนะครับใครที่ไม่เห็นด้วยก็ก็กรุณา อาจจะต้องลงชื่อกันไว้แล้วกันนะว่าไม่เห็นด้วยถ้ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะแล้ววันหน้าอีกสิบปีแปดปีวันหน้าถ้ามันเกิดปัญหาท่านออกมารับผิดชอบด้วยนะกับพวกเราด้วยแล้วกันได้ไหมนะ ใน การสำรวจถึงผลิตใช้เนี่ยมันต้องใช้เวลาถึงสิบปีเพราะต้องเตรียมเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือถึงแม้จะบริษัทเดิมมันก็ต้องมีค่าเคลื่อนย้ายเครื่องไม้เครื่องมือของเขานะหรือหาเครื่องมือใหม่มาเดิมมันเจาะไม่เจอก็ต้องเจาะลึกกว่าเดิมวิธีการใหม่อะไรใหม่ต้องลงทุนใหม่นะไม่ใช่เอื้อประโยชน์กับใครทั้งสิ้นก็ไปดูสิครับใครมีความสามารถก็เข้ามาทุกบริษัทอ่ะท่านจะเอาใครมามามาแข่งกับรัฐกับไอ้ไม่ใช่แข่งกับบริษัทที่ทำอยู่แล้วเดิมท่านก็ไปหามาสินะไปช่วยกันเรียกมาไม่ใช่ไปผลักเขาออกไปหมดแล้วก็บอกเหลือแต่เหล่านี้มาทำไม่ใช่รัฐบาลเปิดฟรีทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นต้องรีบดำเนินการสำรวจนะครับก็ ขอขอให้ทำความเข้าใจกันให้ดีให้ได้แล้วกันนะก่อนที่ประเทศจะประสบวิกฤตพลังงานนะครับสิ่งสำคัญก็ทุกคนต้องต้องเรียนรู้ต้องตระหนักแล้วก็ตื่นตัวนะครับ กรณีถ้าถ้ามีปัญหาพลังงานเนี่ยเราจะทำให้ธุรกิจตัวอย่างมันเดินหน้าไม่ได้หมดนะมันยังไม่เข้มแข็งเพียงพอพูดง่ายๆนะไม่งั้นลูกหลานไทยจะลำบากในอนาคตนะครับเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญกฎหมายกระบวนการยุติธรรม ในข้อสังเกตของผมเองนะผมก็ได้พูดกับรัฐบาลว่ารัฐธรรมนูญหลายฉบับที่ผ่านมานะครับมักจะร่างขึ้นมาจาก เหตุผลหลักก็คือเพื่อจะควบคุมกำกับดูแลหรือไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหารรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนะสาระใจความบางครั้งก็เหมือนกับ ประชาชนมีส่วนร่วมน้อยเกินไปหรือว่ามองไม่ออกว่าเอ๊ะประชาชนจะได้ประโยชน์จากตรงไหนเพราะฉะนั้นก็ผมก็พูดในคอรอมอว่าช่วยกันดูที่ว่าจะทำยังไงเพราะเรามีการตั้งคณะกรรมการติดตามอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะประชาชนจะมีส่วนร่วมได้ตรงไหนแล้วก็ผลประโยชน์อยู่ประชาชนมากหรือน้อยทุกอย่างถ้าเรามีศูนย์กลางที่ประชาชนนะทุกงานทุกกระทรวง ประชาชนคือศูนย์กลางเนี่ยมันจะคิดออกหมดอะนะ ไม่ใช่เอามาเพื่อความขัดแย้งไม่ใช่เอามาเพื่อให้มีการต่อสู้กันอีกในวันหน้านะปัญหาส่วนใหญ่ก็มาจากกฎหมายมาจากรัฐธรรมนูญวันนี้ก็ต้อง ยอมรับกันนะว่ามันเป็นกติกาก็เดินกันต่อไปนะผมไม่อยากให้เกิดการโต้แย้งกันอีกนะครับในเนื้อหารัฐธรรมนูญวันนี้ยังยังไม่เห็นทั้งบรรทัดเลยนะวันนี้ก็มาคาดการณ์อย่างโน้นอย่างนี้นะผมก็ตอบท่านไม่ได้เหมือนกันมันจะออกไปยังไงนะเพราะฉะนั้นอย่ามาต่อสู้ผิดถูกกันเลยตอนนี้นะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางดีกว่านะครับต่อไปก็จะได้มาดูว่าเออเราจะทำให้เกิดความเป็นธรรมอย่างไรโปร่งใสอย่างไรมีประสิทธิภาพอย่างไรนะย้อนกลับไปที่กระบวนการบริหารถ้าปลายทางของรัฐธรรมนูญปลายทางกฎหมายดูว่าประชาชนจะเป็นคนได้แล้วย้อนกลับมากระบวนการมันจะมาอย่างไงคนใช้อำนาจจะเป็นยังไงนะผมว่าอย่างนั้นมันจะดีกว่านะอันนี้คือหลักการ มันจะผิดหรือถูกผมไม่รู้นะแต่ผมคิดแบบเนี้ย นะแต่ผมไม่ได้ให้ใครต้องมาคิดตามผมด้วย นะ ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ก็บอกมานะเพราะฉะนั้นจะต้องมาใช้อำนาจในการแสวงหาผลประโยชน์สร้างความขัดแย้ง นะ ทั้งสองฝ่ายหรือสามฝ่ายที่ผ่านมาจะด้วยเหตุผลที่ดี หรือไม่ดีก็กฎหมายว่ามานะครับแต่มีการนำ ประชาชนบางส่วนให้เกิดความบาดเจ็บ การบาดเจ็บสูญเสียเหล่านี้มันไม่ดีไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันก็เราได้มีการจัดตั้งสปชไปแล้วนะครับรัฐบาลและคสชก็จะเร่งผลักดันการจัดรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามกรอบเวลาที่มีอยู่แล้วก็ได้มีการอนุมัติการ รายชื่อคณะกรรมาธิการมีการจัดตั้งโดยสภาไปรูปไปเรียบร้อยแล้วนะในการประชุมร่วมครม.คสชที่ผ่านมานั้นเมื่อวันอังคารนะครับครั้งที่สอง ก็ได้พูดคุยหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับในเรื่องของงานทั้งสามงานเรื่องงานงานบริหารและการแผ่นดินงานปฏิรูปงานรักษาความเรียบร้อยนะครับก็มีหลายเรื่องที่มีการพูดคุยระหว่างคสชและครม.ก็ไม่ได้ทับซ้อนอำนาจกันอะไรที่คสชช่วยได้คสชก็จะช่วยเต็มที่นะครับภายในกรอบของกฎหมายหรืออำนาจที่มีอยู่อย่างถูกต้องและชอบธรรมนะครับ ในส่วนของการรับฟังความคิดเห็นของสปชนั้นก็คือเป็นกรอบตามกรอบที่สปชกำหนดไว้แล้วเดิมก็จะมีการตั้งมารับฟังความคิดเห็นอีกนะครับแล้วจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จรัฐธรรมนูญนี่ต้องแล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็จะต้องในระหว่างนี้นะก็จะมีการรับฟังมาตลอดทั้งทุกทุกช่องทางนะเอางี้แล้วกัน นะแต่ก็ถ้าไปทำที่อื่นมามันก็ค่อนข้างจะลำบากนะเพราะช่องทางมันไม่ใช่อ่ะนะก็พยายามเข้าหาช่องทางแล้วกันนะครับผมทราบทุกคนมีความคิดเห็นนะแล้วก็ทุกคนก็มีส่วนที่เข้าไปเป็น สปชก็มีนะสนชก็มี นะเพราะนั้นมันเข้าไปทั้งหมดไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ต้องไปหาช่องทางให้มันเข้าช่องทาง คือถ้าพูดข้างนอกกับข้างในไม่ตรงกันเลยแล้วมันจะฟังอันไหนอะนะพอข้างในตัดสินมาอย่างนี้ข้างนอกก็ไม่รับอีกเพราะนั้นท่านผมว่าท่านต้องไปคุยกันให้ได้นะเราต้องรวมกันให้ได้นะครับผมเข้าใจว่าทุกท่านตั้งใจมีแนวคิดที่ดีเสนอแนะที่ดีแต่อย่าลืมว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ จะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้เข้ามาก็มันมีกฎหมายอยู่ข้อเขียนไว้ว่าถ้าเป็นการรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าเล่นการเมืองไม่ได้หรือเข้าสู่การเมืองไม่ได้สองปีนี่ไงเขาถึงไม่เข้ามากันไง เพราะฉะนั้นถึงไปพูดกันอยู่ข้างนอกพอสมควรนะก็ไปดูข้อเท็จจริงด้วยว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเพราะอะไรนะผมไม่ได้ไปปิดกั้นใครทั้งสิ้น ก็อยากให้เข้ามาทุกพวกทุกฝ่ายนะ แต่มันเป็นประเด็นของการเมืองต่อไปอนาคตอีกสองปีนะครับผมเข้าใจนะฮะในเรื่องนี้ก็จะหาทางให้มีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครับต่อไปในเรื่องของการให้มีส่วนร่วมในสปชก็เรียนไปแล้วว่า เอ่อเราตั้งมีทั้งที่ปรึกษามีทั้ง อีกสองสามอันนะนะตามของกรมนบ้างตามของสำนักงานปลัดกลาโหมก็ทำไปตามนั้นนะเดี๋ยวหน่วยงานเขาชี้แจงกกตชี้แจงไปนะครับก็มีข้อเสนออะไรก็เสนอมาเรื่องการปรองดองสมานฉันท์นั้นก็มีปัญหาอยู่หลายประการด้วยกันนะครับหลายคนก็เป็นห่วงว่ามันทำได้ไม่ได้ ก็เรียนว่ามันมี คำกล่าวของท่านผู้รู้ชาวต่างประเทศนะครับท่านหนึ่ง ผมเรียนท่านก็ได้ท่านโทนี่แบร์ได้เคยกล่าวไว้ว่าการปรองดองจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสังคมมีความรู้สึกอยากแบ่งปันมากกว่าแบ่งแยกข้อหนึ่งนะครับข้อสองสังคมจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่พูดถึงการปรองดองยอมรับความแตกต่างและความไม่พอใจ ข้อสามเราไม่สามารถลบล้างความอยุติธรรมได้ แต่สามารถตั้งกรอบการทำงานที่ทุกคนเห็นว่ายุติธรรมได้ การปรองดองจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุยลึกลงไปในประเด็นของความยุติธรรมและความสมดุล สี่ การปรองดองจะต้องมาจากประชาธิปไตยที่แท้จริง ที่ให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้รับความเท่าเทียมไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง คำว่าประชาธิปไตยไม่ได้หมายความถึงอำนาจของพรรคการเมืองหนึ่งแต่ต้องสร้างโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมในสังคม ทำให้ระบบกฎหมายมีความน่าเชื่อถือเป็นธรรม คนในสังคมยอมรับการบังคับใช้กฎหมายนั้น การปรองดองจะเกิดขึ้นได้ เมื่อการเมืองสามารถนำมาซึ่งนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริงมีความโปร่งใสและระบบธรรมาภิบาล ของรัฐบาลที่ขึ้นมาบริหารประเทศ ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน และก็นำไปสู่ความปรองดองได้ง่ายขึ้น ห้า การปรองดองจะเกิดขึ้นได้ง่ายถ้ารัฐบาลมีประสิทธิภาพในการดูแลประชาชนโปร่งใสตรวจสอบได้ ทำให้ประชาชนรู้สึกดีขึ้นให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ขอให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณาไตร่ตรองนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะทำยังไงนี่เป็นชาวต่างประเทศพูดและเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ที่ยอมรับทั้งโลกนะฮะเขาพูดมาแบบนี้นะผมคิดว่าก็น่าคิดน่ามามาเป็นวิธีการส่วนหนึ่งนะครับในการทำงานของเราแต่ก็ต้องปรับให้ตรงกับบ้านเมืองของเราด้วยแต่ผมคิดว่าก็ถูกต้องทั้งหมดนะนะแต่ทำให้ได้ก็แล้วกันวันนี้พยายามทำทุกวันนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้เกิดความสมานฉันท์อย่างยั่งยืนไม่ใช่เฉพาะตอนนี้หรือ เอาเรื่องปรองดองแต่เรื่องผิดกฎหมายเรื่องคดีความมาปนกันไปหมดมันก็แกะอะไรกันไม่ออกสักอันนะกฎหมายก็ให้กฎหมายเขาทำงานไปไอ้ปรองดองก็ต้องเดินหน้าสร้างสังคมปรองดองกันให้ได้รัฐบาลก็ขับเคลื่อนประเทศแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมการ เมืองจิตวิทยาแล้วก็เตรียมการเลือกตั้งให้ได้เนี่ยครับตอนนี้มันเอาเรื่องกฎหมายเรื่องความผิดความถูกมาตีกันอยู่ในในการบริหารราชการแผ่นดินนะประเทศชาติสำคัญกว่านะสำคัญที่สุดเลยนะคนผิดก็ไปสู้คดีกันมานะก็ตัดสินออกมาแล้วกันตามกฎหมายเขาว่ายังไงก็ฟังเหตุฟังผลกันแต่ถ้าทะเลาะกันไอ้เรื่องความผิดตรงนี้แล้วบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มนี้นะแล้วรัฐบาลก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะก็ทำเพื่อไอ้ช่วยสองกลุ่มสามกลุ่มนี้หรือเปล่านะขับเคลื่อนอะไรก็ไม่ต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็ปล่อยมันเป็นอย่างนี้คนไม่มีอะไรกินก็ช่างเขาหรือไงผมไม่เข้าใจผมถามท่านก็แล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาหลายเรื่องที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยเป็นรูปธรรมท่านไปดูสิครับว่าทำอะไรช่วยเหลือเกษตรกรบรรเทาภาระเบื้องต้นข้าวยางพาราอ้อยนะลดต้นทุนการผลิตนะก็เริ่มต้นทำให้บริหารจัดการเรื่องราคาหาตลาดเนี่ยพบปะทุกประเทศพูดบทอะนะในประชาคมโลกการจัดระเบียบสังคมจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวจดทะเบียนจัดระเบียบคิวรถตู้วินมอเตอร์ไซค์ จัดระเบียบหา เร่แผงลอยชายหาดสถานบริการเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพื่อให้ประเทศเราน่าท่องเที่ยวให้เขาเกิดความมั่นใจ นะการปราบปรามผู้ใช้อาวุธสงครามผู้มีอิทธิพลเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขากำลังฟ้องอยู่เนี่ยนะส่งฟ้องอยู่ตั้งหลายคนเนี่ยคดีทั้งหมดน่ะก็นำเข้าสู่ระบบทั้งหมดไม่ต้องกลัวหรอก นะก็สอบสวนไปก็สู้คดีกันไปนะผมก็ไปไปเร่งรัดอะไรไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมายนะใครทำให้เดือดร้อนมากหรือมันรุนแรงมากเขาก็ต้องพิจารณาก่อนมั้งผมว่ากฎหมายเขาหลักการว่าไงอ่ะ การปล่อยเงินกู้ระบบนอกระบบ ว่าเรากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะลดหนี้ภาคประชาชนอย่างไรหนี้ครัวเรือนอย่างไรมันไม่ใช่แก้ง่ายๆนะ มันสะสมมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันมันลงมาที่นี่หมดก็ต้องแก้ให้ได้เหมือนกันนะแต่มันต้องใช้ระยะยาวนะครับวันนี้ก็พยายามจะออกกฎหมายพยายามอะไรต่างๆเพื่อให้คุ้มครองทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ เนี่ยเยอะแยะซับซ้อนนะ เรื่องการผลักดันการใช้งบประมาณปีห้าเจ็ดเรียนไปแล้วแล้วก็ปีห้าแปดที่ติดขัดอยู่ทั้งหมดทำเรียบร้อยมาแล้วเหลือแต่การขั้นตอนการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งมันต้องมีขั้นตอนการตรวจสอบต่างๆอีกเยอะแยะนะปลายปีเนี่ยมันจะออกไปทั้งหมดในไตรมาสสุดท้ายและไตรมาสหนึ่งของต้นปีหน้ามันจะได้เดินไปได้เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกเนี่ยประมาณเดือนเนี่ยนะทุกคนก็ต้องเตรียมการอะไรให้เรียบร้อยแผนงานโครงการผมไล่แล้วทุกกระทรวงเขาก็พร้อมอยู่แล้วนะเงินมันก็ต้องใช้ระบบ การโอนการเบิกจ่ายไปตามขั้นตอนระเบียบสำนักระเบียบราชการนะมันก็ไม่ใช่ควักกระเป๋าซ้ายจ่ายกระเป๋าขวาวันนี้พรุ่งนี้ใช้ได้มันไม่ใช่มันต้องตรวจสอบอีกอะไรอีกผมว่าเนี่ยอีกนิดเดียวนะส่วนใหญ่ก็ลงไปหมดแล้วล่ะนะในไตรมาสสุดท้ายและไตรมาสที่หนึ่งเตรียมการไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาการเมืองจะต้องไม่น่าจะเกิดนะขอร้องพวกเรา ถ้ายังต่อสู้กันเรื่องนี้แล้วทำให้บ้านเมืองไปไม่ได้เนี่ยผมถือว่าแหม เราพยายามทำทุกอย่างให้บ้านเมืองสงบแต่ก็มีคนที่ทำให้บ้านเมืองไม่สงบนะโดยการเอาเรื่องนี้มาปนเรื่องนี้ต่างๆก็ประชาชนที่เหลือก็ก็ แบ่งแยกกันแล้วกันมีผมเรียนไปแล้วว่าต้องมีสติในการรู้ทราบนะแล้วเราก็ถ้าออกมาเคลื่อนไหวกันอะไรกันก็ทำไม่ได้มันก็จับ ปัญหาเดิมอีกนะ การส่งเสริมการลงทุน บี โอ ไอ ต่างๆเนี่ยอนุมัติไปแล้วกว่าร้อยโครงการนะฮะก็เร่งอนุมัติอนุมัติไปนะเป็นการลงทุนของต่างประเทศนะ แล้วก็ในประเทศที่จะขยายกิจการด้วยทั้งในประเทศไปลงทุนประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะเป็นไม่ใช่เงินของรัฐบาลทั้งสิ้นเลยเราเพียงแต่อนุมัติสิทธิประโยชน์ก็มีการปรับปรุงทุกอย่างเพื่อจะสร้างแรงจูงใจเพื่อให้คนของเราเข้มแข็งไปข้างนอกบอกแล้วไทยบวกหนึ่งอาเซียนบวกหนึ่งนะมาที่ไทย